เปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมพาไปดูการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสำหรับการรวบเครือข่ายค้ายาเสพติดสำคัญซึ่งถือว่าเป็นรายใหญ่เลยทีเดียวนะครับจับกุมกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับก็ได้มีการแถลงการจับกุมผู้ต้องหาสองรายพร้อมยาไอซ์สูงถึงสามสิบกิโลกรัมมูลค่ากว่าสามล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายรายใหญ่ได้ที่บริเวณด่านตรวจครับ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยท่านคมสันเจริญอาจรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางจำนวนสองรายนางสาววันเพ็ญปวงสุขอายุสามสิบเก้าปีและก็นายสำริดมะลิซ้อนอายุสามสิบเจ็ดปีครับพร้อมด้วยของกลางในคดีนั่นก็คือยาไอซ์ซึ่งบรรจุอยู่ในถุงชาสีทองยี่ห้อแปดแปดแปดกวนหญิงหวางถ้าอ่านชื่อยี่ห้อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับซุกซ่อนอยู่ที่ลังกระดาษจำนวนสองลังด้วยกันสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณจุดกลับรถนะครับหรือว่า ยูเทิร์น ที่ฮุนไดถนนเพชรเกษมตำบลสะกระเทียมอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบเห็นรถยนต์เก๋งแท็กซี่สีชมพูคันนี้นี่นะครับคุณผู้ชมยี่ห้อโตโยต้าขับขี่มาโดยมีนายสำริดมะลิซ้อนเป็นผู้ขับขี่แล้วก็มีนางสาวจันเพ็ญปวงสุขเป็นผู้นั่งโดยสารมามีลักษณะท่าทางมีพิรุธอันควรสงสัยว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไม่รอช้านะครับทำการตรวจค้นทันที
ค่ะ
ผลการตรวจค้นก็ไปพบยาไอซ์จำนวนหนึ่งลังอยู่บริเวณเบาะที่นั่งด้านหลัง
อืม
และก็พบยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งลังที่บริเวณที่เก็บของด้านท้ายรถด้วยตรวจสอบก็มียาไอซ์รวมจำนวนสามสิบถุงด้วยกันครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลกรัมตำรวจก็เลยนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีทันทีครับ จากการสืบสวนขยายผลก็ทราบว่านางสาวจันเพ็ญปวงสุขได้รับการว่าจ้างเป็นเงิน สามหมื่น บาทนะครับให้มารับยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ อืม
ไปส่งที่เขตนวนครจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ก่อนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการสืบสวนขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้องต่อไปหลังจากนี้นั่นเองครับฟังเสียงการแถลงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตามนโยบายรัฐบาลนะครับของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายความมั่นคงได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกรอยอิงควิโรจน์รองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบงานยาเสพติด ได้สั่งการให้ทุกกองบัญชาการบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองทหารตำรวจกรมนและปปส ทำการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนที่จะเล็ดลอดเข้ามาใน ในประเทศไทย นะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ ผมได้สั่งการให้ทุกพื้นที่ในแปดจังหวัดหนึ่งร้อยสี่สถานีประสานกับทางจังหวัดฝ่ายปกครองทางกรมนและก็ทางปปสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเปิดแผนยุทธการในการระดมกวาดล้างยาเสพติดโดยผมมอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมารองผู้บัญชาการฝ่ายดูแลงานด้านติด นะครับเพิ่มความเข้มยกระดับการสกัดกั้นตามแนวชายแดนในช่วงระยะเวลาหยุดหลายวัน นะครับตำรวจนครปฐมนะครับจึงได้มีแผนยุทธการภายใต้แผนยุทธการพิชิตคนพาลและอภิบาลคนดีในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันอาชญากรรม เต็มรูปแบบ ผมได้สั่งการให้เน้นหนักเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดและก็บุคคลที่มีหมายจับ และยาเสพติดนะครับทั้งทั้งนี้ก็เป็นผลงานของตำรวจภูธรนครปฐมบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งปปสภาคเจ็ดทั้งกมนและฝ่ายปกครอง และของสภ.เมืองนครปฐมได้ทำการ ตั้งจุดตรวจตามแผนที่ท่านผู้การจังหวัดมอบหมายให้นะครับท่านจะเห็นว่า กรณีดังกล่าวนั้นเดี๋ยวรายละเอียดผมจะให้ผู้การนครปฐมชี้แจงในเรื่องการแผนตามการตามที่ได้สั่งการไป แล้วก็จะมอบหมายท่านให้ท่านรองจังหวัดชี้แจงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกรณีว่าในพื้นที่ของนครปฐมเนี่ย นอกจากมิติการป้องกันแล้วยังมิติ มิติด้านปราบปรามยังมิติด้านการป้องกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการการเชิงรุกชุมชนเข้มแข็งหรือเรื่องโครงการครูแดงนะครับ ทั้งนี้ท่านจะเห็นว่ามีการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ ในพื้นที่ภาคเจ็ด โดยเฉพาะยาไอซ์จับได้จากเบื้องต้นนะครับ ร่วมกับปปสตรวจสอบเนี่ยประมาณสามสิบกิโล ถือว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลและเป็น ยาเสพติดรายรายสำคัญและรายใหญ่ การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยต้องชมเชยน้องๆนะครับชุดจุดตรวจโดยเฉพาะการนำของ นายตำรวจรองสกและก็ทีมงานทั้งหมดนะครับที่มีปฏิภาณไหวพริบที่เห็นรถต้องสงสัยก็ทำการตรวจค้นนะครับตามแผนที่ได้สั่งการไว้ก็สามารถตรวจยึดยาเสพติดได้ เดี๋ยวรายละเอียดสั้นๆเพิ่มเติมผมจะมอบหมายการนครปฐมว่ามีอะไรบ้างผู้ต้องหากี่คนยังไง แล้วก็จะเชิญท่านรองผู้ว่าชี้แจงในพื้นที่นครปฐมเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยปละละเลย ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการในอำเภอและก็ทุกพื้นที่นะครับดำเนินการทั้งมิติด้านป้องกันบำบัดรักษาฟื้นฟูแล้วก็การเยียวยารวมทั้งการปราบปรามอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เรียนสื่อมวลชนว่าทางตำรวจภูธรภาคเจ็ด ได้ประสานการปฏิบัติทุกภาคส่วนในพื้นที่โดยเฉพาะปปสภาคเจ็ดเราจะทำมีการสืบทรัพย์ตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับดำเนินการผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอันนี้ก็เรียนให้สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้ในอยากจะเรียนเลยว่าทางรัฐบาลก็ดีทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพิ่มความเข้มในเรื่องนี้นะครับก็ฝากให้ประชาชนถ้ามีพบเห็นผู้ต้องสงสัยหรือกลุ่มบุคคลต้องสงสัยก็ช่วยแจ้งเบาะแสยังทุกสถานีในพื้นที่ใกล้เคียงครับผมจะให้ผู้การจังหวัดชี้แจงเพิ่มเติมในการ
นะฮะเรื่องการสกัดกั้นยาเสพติดและตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการภาคเจ็ดนะฮะตามยุทธการพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีนะฮะเนื่องจากจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดที่เป็น เขตติดต่อกรุงเทพนะฮะ ซึ่งมีเหตุการณ์มีอาวุธปืนแล้วก็มีสถานการณ์จากการเปิดเมืองนะฮะมีเหตุการณ์ที่ใช้อาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติดพ้นผ่านนะฮะเราจึงวางมาตรการตามยุทธการนะฮะในการควบคุมเรื่องดังกล่าวซึ่งก็สามารถดำเนินการได้ผลมาโดยตลอดนะฮะโดยคืนวันดังกล่าวนะฮะเป็นเหตุเกิด คืนวันที่สิบสิงหานะฮะต่อเนื่องเป็นเช้ามืดวันที่สิบเอ็ดนะฮะ ระหว่างการตั้งจุดจุดสกัดนะฮะบนถนนเพชรเกษมนะฮะเขตรอยต่อจังหวัดราชบุรีนะฮะ เราได้พบรถแท็กซี่คันดังกล่าวมา ซึ่งหัวหน้าจุดตรวจเมื่อพบแล้วได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมี หนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้หญิงแต่ว่าหน้าคล้ายผู้ชายนะฮะแต่เป็นผู้หญิงนะฮะ มีอาการมีพิรุธมากนะฮะสอบถามถึงวัตถุ ในรถที่มาคล้ายๆกล่องซีลเหมือนกล่องผลไม้ เมื่อเราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเขาให้การไม่ไม่ชัดเจนมีพิรุธจึงได้ขอตรวจสอบในกล่องดังกล่าวโดยไหวพริบของที่ตำรวจเนี่ยถ้าเห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วให้ผ่านไปเลยเนี่ยมันก็ง่ายเพราะว่ากล่องเขาห่อค่อนข้างแน่นหนานะฮะ เมื่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันเป็นถุงชาจีนนะฮะซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยจากการ อบรมมาของพวกเราเนี่ยจะรู้ถุงดังกล่าวนะส่วนใหญ่จะเป็นถุงที่เกี่ยวกับยาเสพติดและส่วนใหญ่นะฮะเมื่อเราตรวจสอบแล้วนะฮะ โดยมีทั้งหมดสองลังลังหนึ่งมีสิบสี่กับสิบหกถุงทั้งหมดสามสิบถุง แต่ละถุงนั้นเป็นน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะตรวจสอบเบื้องต้นโดยการเทสแล้วเป็นยาไอนะฮะซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ท่านผู้บัญชาการ ได้สั่งการตรวจสอบเชิงลึกนะฮะการตรวจสอบทั้งพอถอตรวจเกี่ยวลายนิ้วมือนะประวัติการขยายผลทุกเส้นทางในการสืบสวนขยายผลต่อไปนะฮะดำเนินการให้ครบทุกมิติต่อไปครับ
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความชื่นชมต่อตำรวจจังหวัดนครปฐมนะครับที่ทุ่มเทเสียสละนะครับในการ เฝ้าติดตามแล้วก็ทำงานกัน ดึกๆค่อนคืนนะครับ แล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบในการ จับกรณีนี้ได้นะครับแต่กรณีนี้สะท้อนให้เห็นว่า งานการแก้ไขปัญหาเสพติดทั้งด้านการป้องกัน การปราบปรามและการบำบัดเนี่ย ยังจะต้องทำอยู่และจะต้องทำภายใต้การบูรณาการร่วมมือของหลายๆหน่วยงาน รวมทั้งพี่น้องประชาชน ที่อาจจะได้รับความไม่สะดวกบ้างเนี่ยการเดินทางคืนมีการตั้งด่านเนี่ย อาจจะต้องเสียสละความสะดวกสบายบ้างเพราะว่าบางที กลุ่มที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องยาเสพติดมักจะใช้จุดอ่อนเหล่านี้ในการ ทำงานกันนะครับ งานการป้องกันเรายังคงต้องรณรงค์อยู่ทั้งในชุมชน ในสถานศึกษานะครับ
มีอะไรที่มีสังเกตเนี่ยผิดสังเกตท่านต้องรีบแจ้งยังสถานีตำรวจนะครับไม่งั้นท่านอาจจะตกอาจจะเกี่ยวข้องเข้าไปโดยไม่รู้ตัวหรืออาจจะเป็นที่ซ่องสุมในการจำหน่าย ซุกซ่อนยาเสพติดโดยเฉพาะอาคารสูงนะครับอันนี้อยากจะเรียนฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชน ภาคเจ็ดเรามีการตั้งกลุ่มไลน์ไล่ล่าพาสับปะรดในการแจ้งเหตุให้เร็วอยู่แล้วในเรื่องนี้ความเข้มในการสกัดกั้นยาเสพติดตามนโยบายรัฐบาล อย่างจริงจังและต่อเนื่องแล้วก็ถ้าหากมีการ ใช้อาวุธผมกำชับทุกทีมงานทุกคนว่าเราต้องป้องกันตนเองเราจะไม่ปล่อยให้ทีมงานเราบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในครั้งนี้
แล้วมีผู้
ปปส แล้วยังให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบในเชิงลึกในด้านนิติศาสตร์ด้วยในเรื่องนี้
ถือว่าเป็นรายใหญ่ไหมครับ
รายรายใหญ่ฮะถือว่ารายใหญ่ในพื้นที่ภาคเจ็ด นะครับยาไอซ์ตั้งสามสิบโลเนี่ยซึ่งเป็นถือว่าเป็น นานครั้งที่เราจะเจอส่วนใหญ่เป็นยาบ้า ในพื้นที่ภาคเจ็ดเราจับแล้วโดยเฉพาะขณะนี้ตามแนวชายแดนเมื่อสองวันก็จับได้ที่ทองผาภูมิ ได้เป็นยาบ้าจำนวนมากนะอันนี้ก็เราสกัดกั้นที่เชื่อมโยงมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะตอนนี้ทางประจวบคีรีขันธ์ก็ดีทางกาญจนบุรีเราจับได้ก่อนและทีรวมทั้งบุคคลที่หลบหนีเข้าเมืองและจะนำยาเสพติดกลับเข้ามาด้วยเรา